ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศมันเกิดขึ้นได้ยังไงใช่ไหมคะ พวกหนูเลยนำเสนอจุดเล็กๆที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจะมีการทำเหมืองแร่กว่า สองร้อยแปดสิบสี่ ไร่ พวกหนูเลยอยากทำเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กับชุมชน
เรื่องของไร่หมุนเวียนเนี่ยมันก็คือเป็นวิธีการหนึ่งเนาะที่จะแบบว่าเออรักษาสมดุลธรรมชาติ รักษาไม่ให้แบบว่าสภาพอากาศอะไรอย่างเงี้ยครับเออแปรปรวนเกินไปแล้วก็มันก็เชื่อมโยงกับวิถีคนอยู่กับป่าประเด็นทางสังคมแล้วก็วัฒนธรรมอะครับ
ผมมองว่าสิ่งแวดล้อมเองก็เป็นการเมือง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้เรื่องของการเมืองในหลาย ๆ มิติมันดีได้เนี่ยมันน่าจะส่งผลช่วยอะไรกับสังคมหลายๆเรื่องนะ
It's a really special opportunity, I think, this festival, for a new generation of artists and filmmakers to inspire us with stories about brave and industrious communities working together to build a sustainable, low-carbon future for all of us.
อยู่ข้างธรรมชาติครับ ธรรมชาติแบบมันไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่ สิ่งสำคัญของพวกเราที่เป็นคนเล็ก ๆ ที่จะทำได้เนี่ย มันคือการที่เราจะไม่หยุดยอมต่อสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้น การที่เรารับรู้อยู่แล้วอะเราก็ต้องไปปากเสียงต่อใน storyteller อย่างพวกเราเนี่ย พวกเรานี่แหละจะเป็นคนเปลี่ยนแปลง